สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ข้อยจะมาปลูกผักแล้วเด้อ อากาศข้างนอกคือแดดออก <laughs> พอแดดเริ่มออกนะคะ ข้อยก็จะออกมาปลูกผักข้างนอกเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังหนาวคือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็อยากปลูกผักหั้นนะ ข้อยก็จะปลูก อันดับแรกเลยพี่น้อง ข้อยจะปลูกใส่อันนี้ซะก่อน ข้อยจะปลูกใส่อันถาดอันนี้แหม เขาเจ้าเอิ้นถาดอีหยังดอก คือจั่งลังไข่นี่นะพี่น้อง ข้อยจะปลูกใส่อันนี้ไว้ซะก่อนนะคะ ข้อยจะอนุบาลไว้ในบ้านซะก่อน เพราะช่วงนี้อากาศข้างนอกก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้หั้นแดดออกแล้ว <laughs> มื้อนี้แดดออกแล้ว ข้อยก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ <laughs> ข้อยก็จะมาเตรียมถาดอันนี้ซะก่อนพี่น้อง อันดับแรก ข้อยได้ถาดไข่อันนี้มา มันคือแกะยากแท้ อันแรกคือแกะง่ายอยู่ ข้อยจะเตรียมไว้จักสองสามถาดนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยจะปลูกผักไว้กินช่วงหน้าร้อนว่าซั่นเด้ จักมันจะเกิดบ่บุนี่ แต่ว่าข้อยก็จะลอง อุ้ย แกะยากอยู่นะนี่ มันแกะยากอยู่พี่น้อง แน่น แน่นโพด แน่นโพ แกะยากอยู่นะคะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาไปจุ่มน้ำบ่ฮะ สิบ่ได้ใส่เบิดนี่บ่ มันบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้คือออกง่ายอยู่ ฝั่งนี้ก็ไม่ออก มันเป็นกระดาษนะพี่น้อง ติ่งอยู่เด้ คือสิบ่ออก เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอาจริงจังค่ะ จริงจังจริงใจไม่ไก่กาบ่ออกค่ะ นี่ โอ้ย นี่เด็ดนะ ขยับอยู่หน่อยหนึ่ง ขยับอยู่หน่อยหนึ่ง โอ้ย ขาดจ้อยพี่น้องเอ้ย ขาดเบิ่งแหน่ <laughs> ขาดสโวเซเว บ่ยอมออก โอ้ย นี่ไงได้แล้ว โอ้ กว่าจะได้แต่ละอัน <laughs> กว่าจะได้แต่ละอันขาดเบิด <laughs> ได้ครบสามอันแล้วค่ะ ได้ครบสามอันแล้วเด้ บัดนี้ข้อยก็จะใส่ถุงมือก่อน นี่ ถุงมือคู่ใจ มื้อนี้นั่งอยู่ระเบียงหลังบ้านเก๋ๆ เลยค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา แต่ว่าแดดก็ส่องหน้าผากก็จะเหลื่อมๆ แน่ล่ะพี่น้อง อันนี้ข้อยได้ขี้ดินมา ข้อยไปซื้อดินมา เป็นดินปลูกพืชนั่นแหละพี่น้อง เป็นดินปลูกพืช โอ้ย คือขูใส่ข่อยคักแท้ นกก็ฮ้องดีๆ เด้ เพราะมันขู ก็บ่เป็นตาใส่ดอกละเนาะ โอ้ย ขี้มูกอะไร เพราะขี้มูก นี่ โอ้ย ดินดำ บ่ใส่ดอก พัวใส่มือนี่ล่ะ ใส่มือยายเลยพี่น้อง นี่ ข้อยก็จะเอาดินมาใส่จั่งซี้นะคะ ใส่ให้มันส่ำๆ กัน ออกมานั่งทางนอก ขี้มูกกันหลาย เพราะขี้มูก ประมาณนี้นะคะ โอ้ย ลมวีวีมาเย็น ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้พี่น้อง ใส่จนเต็มพุ้นละ บัดนี้ข้อยก็จะปรับอันนี้ ปรับดินให้มันส่ำกัน <laughs> เฮ็ดคือยากบ่พี่น้อง ว่ายากก็คือยาก ว่าง่ายก็คือง่าย แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดไปตามประสาไก่เอ๋ย เคลียร์ดินลงอันนี้ก่อนพี่น้อง ให้มันเสมอๆ กัน บ่ยัดเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้ยัดดิน ข้อย บัดนี้ข้อยก็จะเจาะรูมัน ข้อยสิเอาไม้จิ้มแข้วนี่ล่ะเจาะรู <laughs> บ่ได้เจาะรู เขาเอิ้นหยัง ทำอันนี้แหม ที่ปลูกเมล็ดนะ เฮ็ดจั่งซี้ ใส่เม็ดมัน อันดับแรกเลย ข้อยสิปลูกบักเขือพี่น้อง บ่รู้ว่ามันจะได้กินบ่ บักเขือ บักเขือบ้านเฮาพุ้นเด้นี่ ข้อยได้มาบักหลาย <laughs> บักหลายว่าซั่น มันสิเกิดบ่บุพี่น้อง จักมันจะเกิดบ่บุ มันโดนแล้ว มันนานมากแล้วนะคะ มันคือบักเขือพี่น้อง โอ้ ข้อยปลูกเป็นซาวพู้นเด้นี่ ก็จะมี อันนี้เม็ดหมากพริกพี่น้อง ข้อยห่อใส่ทิชชู่อย่างดี บ่รู้ว่ามันจะเกิดหรือบ่นะคะ ใส่ไปเลยหลายๆ เพราะว่าจั่งใดก็กินอยู่แล้วหั้นนะ บักพริก เม็ดมันคืออันนั้นแท้น้อ มันจะเกิดบ่น้อ มื้อนี้อากาศข้างนอกกะมีแดดหั้นนะพี่น้อง กะบ่ได้หนาวแฮง ข้อยก็เลยมานั่งโจโกเจเกจั่งซี้ได้ แต่มื้อเช้านี่ลม มื้อเช้าลม ลม รอลุ้นค่ะว่ามันจะเกิดไหม อันนี้บักพริก ข้อยสิปลูกผักคะน้าเด้บัดนี้ อันนี้เป็นเม็ดผักคะน้าพี่น้อง ข้อยจะลองปลูกเบิ่งมันจะเกิดบ่ อยู่ในถาดนี้แล้ว วันนี้ข้อยจะหดน้ำมันได้บาดนี้ ได้สามถาดพอดีเลยนะคะ เอาใส่ขวดพี่น้อง มันจั่งบ่ฟง เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นกระบวนการพี่น้อง บัดแล้วข้อยก็จะเอามันเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ ข้อยจะเอาไอ้ฝามันมาครอบ ฝาสีขาวๆ มาครอบซะก่อน ครอบมันไว้จั่งซี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านแล้ว นี่ ตอนนี้ก็พาน้องเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ นี่ ก็จะเก็บไว้จั่งซี้ซะก่อนพี่น้อง จนกว่ามันจะงอกจะใหญ่นะคะ จั่งจะเอาลงไปแปลงดินนะคะ พี่น้องมาเบิ่ง มาลุ้นซอยกันค่ะ ว่ามันจะเกิดบ่นะคะ <laughs> บ่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะคะ